สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถบ้านนะคะ สภาพสวยๆค่ะ7ที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า Mitsubishi New Pajero Sport ค่ะ 2.4 นะคะพรีเมียมนะพัดนะคะ 2WD นะคะ Elite Edition นะคะ ปี 2018 จดใช้งานปี 2019 ค่ะ มาในราคาพิเศษค่ะเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆนะคะ สีดำนะคะในตัวกระจังหน้าเขาก็เป็นสีดำเช่นกันนะคะ มีตัดตัวโลโก้ Mitsubishi นะคะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะแจ้งเตือนให้รอบคันนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มีไฟ daytime ให้นะคะแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เช่นกันนะคะ ตัวยางได้เป็นยางใหม่เลยนะคะปี 2024 นะคะ ตัวยางโยโกฮาม่านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กเดิมๆนะคะสำหรับตัว ปาเจโร่นะคะปีR18 ขอบ 18 นั่นเองนะคะ ตัวกระจกเขาก็มี ไฟเลี้ยวนะคะมองข้างเนาะด้านข้างนะคะแล้วก็มีกล้องมองข้างให้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าตัวภายในนะคะตัวกระจกคนขับเป็นออโต้ไฟฟ้านะคะแล้วก็เป็นออโต้3บานนะคะ ตัว central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มี push start นะคะ การลื่นเท่าไหร่การลื่นสะบัดมีให้ parking sensor รอบคันนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ตัวนี้ก็ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ Paddle Shift ค่ะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีให้นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่หน้าจอนะคะ เป็น touch screen นะคะ ตัวนี้มีnavigator ในตัวนะคะ มี map ในตัวนะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วต่างๆนะคะ ได้ 2 ช่องด้วยกันเลยนะคะ สภาพสวยมากๆลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะรถ เข้ามาได้ไม่นานนะคะ นี่นะคะ ตัว เบาะของเขาก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสีน้ำตาลนะคะ เดินด้ายสีขาวสภาพเบาะคือสวยมากๆนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำแน่นอนนะคะ คือใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ ภายในเขาก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นด้านบนเขาก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกเป็นตัวหน้าจอนะคะให้ด้วยนะคะ ก็จะมีหูฟังนะคะ อุปกรณ์นะคะ พร้อมเลยนะคะ ดอกยางคือแน่นๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าได้คันนี้ไปคือ ใช้ได้ยาวๆนะคะ ลูกค้ารถ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวด้านหลังเขาก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีพร้อมนะคะ ในส่วนของ ฝาท้ายนะคะ ก็ตัวนี้ยังเป็นแมนนวลอยู่นะคะสำหรับปาเจโร่นะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าสภาพ เพดานคือเกลี้ยงๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สะอาดสะอาดเนาะแอร์ราวเขาก็มีให้รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็ได้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะคือพับนอนไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ปิกนิกแคมปิ้งคือสะดวกสบายเลยนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องนะคะ ลูกค้า 2.4 ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูนะคะภายในของเขานะคะ เบาะคือ ยังเด้งๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสองฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดหาปาเจโร่ไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้านัดมาดูรถหน้างานได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยนะคะ หรือว่าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ดูรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะโทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ